สวัสดีครับมาสายนิดนึง ช่วงนี้ งานผมเยอะแล้วก็ผมป่วยด้วยใช่แล้ว ไม่ได้อ้างนะ <laughs> ผมป่วยจริงๆคือตอนเนี้ย ที่ผมอยู่อ่ะฝนมันตกหนักมากในข่าวอ่ะภาคใต้ก็ฝนตกหนักมากแล้ว มันตกแบบ คือมันตกทั้งวันทั้งคืนอ่ะจนอากาศมันเย็นแบบโหอากาศเย็นมาก พออากาศมันเย็นมากอ่ะผมก็ป่วย ผมเป็นคนป่วยง่ายมากแค่อากาศมันเย็นผมก็ไข้แล้ว นั่นแหละสภาพก็ตามนั้นเลยหมดสภาพ แต่ก็แบบ แบ่งแรงมา เล่นมอนฮันก่อนอ๋อเจอแล้ว เจอแล้ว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  ยังไงก็จะเอาผิดอันนี่ว่ะยังไงก็จะพยายามไม่ให้ขาดอ่ะมันไม่ให้ขาดแน่นอน ไม่รู้จะเหวอไม่รู้จะเอ๋อไหมนะ เอ๋อไหมนะ ไม่ไง มีรถ defense ด้วย แล้วเรากลัวที่ไหนอ่ะ ขาซ้าย ขาซ้ายผมกำลังทำวิดีโอใหม่อยู่นะ ใช่แล้วผมกำลังทำวิดีโอใหม่อยู่ก็สามารถรอดูได้ จริงๆมันควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าผม โละทำใหม่ มีเพิ่มเนื้อหาบางส่วนเข้าไป ก็คิดว่าน่าจะคุ้มแหละกับการทำใหม่อะนะ โอ้ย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 โอโรกาลอน โจะโจะ อุ้ยไม่ถึง เฮ้ยลืมถอดไอ้นี่ ลืมถอดคลุม นี่แน่ เอื้อ อู้ โอ้ย ดูมึนๆนะ ฮ่าฮ่า นี่เป็นไง เอาเมื่อกี้ผมนึกว่าผมกำลังพุ่ง เอา ทำไมมันเอาแต่ตั้งท่าอย่างนั้นนะ นี่แน่ โอ้โห ผมว่าผมเล่นแปลกๆนะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ โอเค ย้ายที่แล้ว เดี๋ยวนะมันต้องกินไอ้นี่ด้วยไหมอ่ะผมกินยาครบยังเนี่ยก็กินครบแล้วนี่ อ๋อมันโดนไอ้นั่นมันโดนลดไอ้นั่น โดนลดเกราะออกมันก็เลยบัฟหายบรึ้นบรึ้นอุ้ยลืมรับมีด นี่แน่ แทงมัน เออไม่โดน ไปเลย โบ๊ะเข้าให้ โจ เอาเวรกรรม เจาะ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  <coughs> โอ้โห รู้สึกเหมือน ตัวเองยังไม่หายดี สมองยังช้าไปหมด โหเจาะขางๆ โอ้โหถอยไปเรื่อยเลยอ่ะมึงไปเรื่อยเลยอ่ะมึงถอยไปเรื่อยเลย นี่แน่ พี่ก็ถอยไม่หยุดเลย อ๋อเซิร์ฟวอลเอาเข้าไปเอา ตามนั้นเลยครับ มีก้อนหินอะไรหรือเปล่า บ้าพลังอีกไอ้นั่นเนาะ รมหน้าไอ้ควาย จิ้มปลายหางเลยเมื่อกี้ โอ้โห เอ้าไม่ล้มเหรอ เออ เออลีลาเยอะลีลา ไม่โดนกูสักดอกหนึ่งลีลาลีลาเก่ง มีดีแต่ถ้า โอ้ ตายนะตายนะ นี่ไง ตายหลบ น่ารำคาญ มึงอ่ะเก่งแต่ปล่อยท่า ตาย ไอ้ ติงตองมากเลยตัวนี้ไร้สาระมาก <coughs> เก็บนี่ก่อน ช่องผมมันเปิดสมัครสมาชิกได้แล้วนะเธอแบบว่าถ้าไม่รบกวนก็กดได้นะ20 บาทต่อเดือนแล้วก็เดี๋ยวเวลาผมทำคลิปอ่ะผมก็จะใส่ชื่อไว้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ